อี พี หกสุดท้ายพี่น้องมื้อนี้มาเกี่ยวข้าว อี พี ที่หกบ่ได้อัดวันเสาร์นี่พี่น้องตอนแรกมานี่ค่ำมาจังว่าได้อัด
ทางนั้นค่ะ สมาธิเอาครับ
ไผเว้าคือกัน <laughs> สบายดีติฝ่ายสบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้องเกี่ยวข้าวยามแลง
ไปเดินเมื่อยามแรก
อืม
ไปเมื่อบัดนี้
เมื่อพอแล้วหาโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
อยากจ้าบิดแหละนะ อยากทำอ่ะอยากจ้าบิดหันอยากนอนของเว้าของเว้าอยู่ฮะอ่ะพวกเจ้าได้ไรฉันอยากนอนฮะอาบิดคือกันแหละบิดฮะ
บิดใส่บ่
บ่แม่นว่าจ้าไอ้บิ๊ก
คือกันแหละ
จ้า
ช่วยหามันออกมันออกภาษาลาว
ตะเว็นกำลังสิตกพี่น้องเบิ่งเอา
แต่เมื่อนะคะไม่ส่ง
นั่นถามมาส่งขอบัก
มาส่งรถพ่อแจ็คกันบ่
นั่นแหละแค่ไหน
<laughs> ลากก็บ่ได้
แจ้งเอา
รถพ่อแจ็คอันนั้นเพตัวรถพ่อแจ็คไม่ใช่ไม่หาบ
มาเอามาเอามาเอา
มื้ออื่นยังนาสองไร่พี่น้องมื้ออื่นมื้ออื่นพอดีแล้วนะพี่น้องมื้ออื่น
จักแลก็เขาเขาไปได้ที่ครับ
<laughs> กล้องขาวเจ้ามันยาวได้เขียด
ก็เขาเขาไปได้ที่ดอกมันยาก
เอาก็ย่าคือกันแหล้วนี่เอาตัวนี้มาใส่อยู่นี่
ตัวนี้มาใส่แล้วก็เบิร์ดอะไรเงี้ยมาช่องให้
น้องทั้งคนเด้นี่
ได้อยู่ดอกเจ็ดสิบหั่นเนาะบ่แหละได้อยู่ดอกเจ็ดสิบสอบเนาะ
นี่ละ
มากินน้ำเต้น้ำหั่น
ของข้าวไหนฮะถ้าใช้ของได้เบิดนะ
ยินมาเต้ แหละยินมา
เอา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 ดีที่เอาท่านที่เอาเอาเออ
ນີ້ໂຕກ່ຽວມື້ເຊົ້າພີ່ນ້ອງນີ້
มาเที่ยวข่อยมาเที่ยงก็เบื่อหาผลมา มาไปมาจะเบิ่งมาปันเที่ยวมา ถ้ามันเที่ยวแน่นหันแดงท้องมันมันก็บ่แน่น
บ่ได้ไลฟ์สดสองวันแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ สองสามวันแหละ บ่มีเวลาพี่น้องเมื่อยเลยพี่น้อง แดดก็ร้อนเลยช่วงนี้